สวัสดีครับ วันนี้ผมตัวแทนกลุ่มจะมานำเสนอ การประยุกต์ใช้ IoT นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะเลือกมาพัฒนาต่อครับ จะเป็น Blood Chemistry Analyzer นะครับ ซึ่งครับเหตุผลที่อยากเอามาพัฒนานะครับ เนื่องจากนะครับเห็นว่าเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยอย่าง Blood Chemistry Analyzer ครับเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมาก สามารถนำมาใช้ตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้อย่างดีเยี่ยม และปัจจุบันนะครับค่าที่ได้จากการตรวจจะถูกปริ้นบนกระดาษโดยไม่มีการนำข้อมูลไปใช้ต่อ และค่าที่อ่านได้นะครับเป็นศัพท์การแพทย์ จึงมีเพียงบุคลากรทางการแพทย์ที่สามารถใช้เครื่องนี้ได้ เห็นว่าสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับอินเทอร์เน็ต สามารถส่งต่อข้อมูลให้กับผู้ใช้ผ่านแดชบอร์ดบนแอปพลิเคชันที่สามารถให้ผู้ใช้เข้าใจความหมายของผลที่ตรวจได้ และมีการเก็บข้อมูลเพื่อให้ทำ Data ต่างๆ เช่น ผลสถิติ หรือข้อมูลผลการเปลี่ยนแปลงสุขภาพของแต่ละปี หรือแต่ละเดือนได้ ผ่านการเช็คจากแอปพลิเคชันในมือถือ ก็น่าสนใจที่จะพัฒนาธุรกิจนี้ให้เติบโตขึ้นไปอีกได้ครับ ฟังก์ชันการทำงานนะครับ ก็จะมี1นะครับเป็นเครื่องจะดูดซับเลือดจากแผ่นทดสอบ และทำปฏิกิริยากับสารเคมีบนแผ่นทดสอบ 2. สารเคมีบนแผ่นทดสอบ จะทำปฏิกิริยากับเลือดนะครับ 3. ครับเซนเซอร์จะวัดค่าสัญญาณจากปฏิกิริยา 4. ครับไมโครชิปจะประมวลผลสัญญาณและแสดงผลลัพธ์บนหน้าจอครับ แล้วก็5ครับเครื่องจะส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนครับ ก็ฟังก์ชันก็จะมีคร่าวๆดังนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโครงสร้างภายในครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะ ประกอบไปด้วย1ครับช่องใส่ตัวอย่างนะครับ sample port นะครับ เป็นช่องสำหรับใส่ตัวอย่างเลือด แล้วก็2นะครับจะเป็นเซนเซอร์ที่ทำหน้าที่นะครับอ่านข้อมูลจากตัวอย่างเลือด3นะครับจะเป็นระบบประมวลผลนะครับ ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลจากหัวอ่าน พร้อมประมวลผลข้อมูลและเก็บข้อมูลของตัวอย่างเลือด และควบคุมการทำงานของเครื่องตรวจเลือดครับ แล้วก็จะมีจอแสดงผลนะครับ ก็ตามชื่อเลยก็จะเป็นแสดงผลการตรวจ แล้วก็5นะครับ ระบบส่งข้อมูลทำหน้าที่ส่งข้อมูลไปยังวิเคราะห์ไปยังแอปพลิเคชันครับ แล้วก็6นะครับ ระบบควบคุมอุปกรณ์อุณหภูมินะครับ ควบคุมอุณหภูมิของตัวอย่างเลือดนะครับ แล้วก็7นะครับ ระบบปั๊มทำหน้าที่ดันตัวอย่างเลือดครับ8นะครับ ระบบกลไกทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าแดชบอร์ดแสดงผลที่ออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีเป็น ตัวบุคคลเลย แล้วก็จะมีอายุกรุ๊ปเลือด น้ำหนักส่วนสูงนะครับ แล้วก็จะเปรียบเทียบกับมาตรฐานเกณฑ์ว่าคุณต่ำกว่าเกณฑ์หรือสูงกว่าเกณฑ์หรือตรงเกณฑ์ตรงตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็อธิบายว่าขาดอะไรมั่ง มีคำแนะนำความเสี่ยงขาดสารอะไร อธิบายว่าค่านี้คือค่าอะไรครับ ให้เพื่อคนบุคลากรทั่วไปสามารถอ่านได้เหมือนกันครับ แล้วก็เปรียบเทียบระยะเวลาของแต่ละปีถ้าเกิดใช้จากแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเปรียบเทียบได้ ถ้าเราเกิดความวัดทุกเดือนหรือวัดทุกปีแบบนี้ครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบว่าค่าเปลี่ยนแปลงยังไงมั่งครับ สรุปนะครับ Blood Chemistry Analyzer ครับ เมื่อสามารถนำมาเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตคาดว่าสามารถนำมาพัฒนาและยกระดับการดูแลสุขภาพให้สามารถทำได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นครับ ด้วยที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจเลือดนั้นมีราคาแพงครับ อาจจะขายให้กับโรงพยาบาลสถานศึกษา ทางภาครัฐและบุคลากรที่ต้องนำไปใช้ในทางพาณิชย์ครับ ดังนั้นยอดขายจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 เครื่องต่อปีครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอครับขอบคุณครับ